เด็กยุคปัจจุบันฟังแม่นะ พ่อแม่ของเราที่เขาสอนเราทุกอย่าง เขาผ่านประสบการณ์ความเจ็บปวด ผ่านประสบการณ์ที่เขาผ่านมาทั้งหมดอะ แล้วเขาก็ไม่อยากให้เราเสียทีเสียท่า อยากให้เราเชื่อเขา พ่อแม่คือคนที่รักเรามากที่สุดนะ อะไรที่เขาพูดกับเรานั่นก็คือเขาห่วงมากๆเลย แต่บางพ่อแม่บางคนอาจจะมีลีลาคำพูดที่กระด้าง หรือว่าพูดในเชิงดุเชิงบ่น แม่อยากให้เด็กยุคปัจจุบันเนี่ยลองฟังความหมายของคำพูดอ่ะ อย่าไปจับเอาประเด็นความบ่น ความหมายในคำพูดอะที่เขาพูดบอกเราว่าเรา เขาห่วงเราเรื่องอะไร สังคมปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสังคมที่ยั่วย้อมมอมเมา และถ้าเราไปติดกับดักของสังคมเนี่ย เราจะไม่มีอำนาจหรือพลังในการที่จะต่อสู้กับชีวิต เพราะมันต้องอ่อนแอถูกไหลไปตามกระแสสังคม คนที่รักเรามากที่สุดคือพ่อแม่ เพราะฉะนั้นความสุขหรือความทุกข์ของเขาขึ้นอยู่กับลูกทุกคนนะ ถ้าเราทำไม่ดีเขาจะหวั่นไหวแล้วเขาจะเจ็บปวดมากๆแล้วทุกข์ใจมากๆเลย เพราะว่าหัวใจของเขาทั้งหมดคือลูก อย่าเอาแต่ใจตัวเอง อย่าดุว่าพ่อแม่ พยายามทำยังไงก็ได้ให้ท่านมีความสุข แล้วก็เข้าใจในแง่มุมของท่าน ถ้าเราเป็นเด็กที่เชื่อฟังพ่อแม่แล้วอ่อนโยนนะ ชีวิตเราจะมีปัญหาน้อย แต่ถ้าเราออกไปโลกภายนอกแล้วเราไปเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วเราไปลอง ไปเชื่อเพื่อนหรืออะไรก็ตามชีวิตของเราอ่ะ มันจะมีปัญหาแล้วแก้ไขไม่ทัน บางทีกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เราก็เสียหายไปมากทีเดียว เพราะฉะนั้นคำพูดที่จริงใจที่สุด รักเราและยอมทุกอย่างเพื่อเราได้เสมอคือพ่อกับแม่ อยากให้เด็กๆทุกคนผ่านลีลาคำบ่นต่างๆ คำบ่นเพ้อบ่นว่าเล้าหรือของพ่อแม่ ให้ผ่านลีลาตรงนั้นแล้วไปหาแก่นสาระที่ท่าน ที่ท่านรักแล้วก็หวังดีกับเรา อันนั้นสำคัญมากเลยนะ อย่าติดเพื่อน อย่าติดหรู ติดหรูเนี่ยนะ พอโตขึ้นอายุมากขึ้นเราจะเหนื่อยมาก เพราะวิ่งไล่ตามกระแสของเทรนด์ที่ฮิตอย่างนั้นฮิตอย่างนี้ ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละ มันทำให้เราเหนื่อยมากเลยกับการวิ่งตามค่านิยมต่างๆ ลองฟังแล้วก็ดูตัวอย่างคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตแบบเบาๆ slowly ช้าๆ มันไม่เหนื่อยนะ เราอย่าไปสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองต้องเหนื่อย สร้างภาระพันธะให้ตัวเองต้องมีหนี้สินในระยะยาว ให้เป็นคนสมถะแล้วก็ ใช้เงินหรือใช้อะไรเนี่ยแบบพอดีพอดี อยู่บนเงื่อนไขของการที่ฝึกลดกิเลสตัวเราเอง นะจำคำ ของแม่เอาไว้นะ แม่หวังดี แล้วก็อยากให้เด็กในยุคปัจจุบันน่ะรู้ว่าใครที่รักเราจริงๆ และแคร์ความรู้สึกของท่านนะ หมั่นถามไถ่ความรู้สึกพ่อแม่ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย ไม่ต้องเถียงพ่อแม่ อย่าไปจำตัวอย่างที่ไม่ดี ผู้ใหญ่อะเขาเจ็บมาก่อน เขาผ่านความผิดผิดพลาดเป็นเด็กมาก่อนเขาผิดมาเยอะ เขาก็อยากเอาความผิดนั้นมาสอนลูกให้ไม่เป็นแบบเขา ลองเก็บไปคิดดูนะ อย่าอยู่แค่คำบ่นหรือไม่พอใจ เราก็จะได้ยินอยู่แค่คำบ่นแล้วก็ตัดไปเลย ตัดความหมายดีๆไปเลย ซึ่งจริงๆนั่นคือความรักทั้งหมดที่เขาพูดออกมา